ก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีแจ้งว่าไม่สามารถมาได้ ผมก็คิดเป็นอื่นไม่ได้ครับ นอกจากว่าหนีกระทู้ เห็นหัวข้อแล้วไม่อยากตอบ ไม่กล้าตอบ แต่หลาย ๆ ครั้งถ้าเป็นกระทู้ของฝากฝั่งรัฐบาลด้วยกันเอง ถามกันเองชงกันเอง ตบกันเองกินกันเอง ก็มากันแทบทุกครั้ง ผมก็ต้องขอเรียกร้องนะครับ ไปยังคณะรัฐมนตรีนะครับว่า ผมคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยจะพูดว่าแย่กว่ารัฐบาลประยุทธ์ก็ยังได้ รัฐบาลประยุทธ์มีการหนีกระทู้บ่อยครั้งก็จริงครับ แต่จริงๆแล้วผมว่านับกันได้เลยครับว่าสัดส่วนเนี่ยไม่เยอะเท่านี้แน่นอนนะครับเพราะผมก็ขอเรียกร้องครับ เห็นอยากเป็นรัฐบาลกันเหลือเกิน ก็ขอความกรุณานะครับ มาทำงานกันซะบ้าง
เมื่อวานเนี่ยท่านรัฐมนตรีมาสภานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวในห้องเหงาๆอยู่ผมก็เห็นอยู่ ให้คนไปถามก็ก็บอกว่าวันนี้จะมาตอบเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานว่างงาน แต่วันนี้กลับรับงาน แล้วก็รับงานเดียวกันกับท่านจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วย เดี๋ยวต้องไปเจอกันที่กาญจนบุรี แต่ท่านจุลพันธ์มาตอบ ท่านสุทินไม่มาตอบ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าจะหนีจะหนีกระทู้ทำไมนะเพราะว่าคำถามผมไม่ใช่คำถามที่เดาไม่ได้เลย แล้วก็ คือโวหะ skill โวหารอย่างท่านสุทินเนี่ยตอบอะไรก็ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องกลัวอะไรกับประเด็นนี้ก็เลยก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่ไม่ได้ถามเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ใกล้จะกู้เสร็จแล้ว กู้แบบจำกัดนะครับ
ท่านหนีกระทู้วันนี้ได้แต่ท่านไม่สามารถหนีกระทู้หนีความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยทั้งผู้พลัดถิ่นภายในประเทศและผู้ลี้ภัยที่เขาต้องการจุดยืนที่ชัดเจนของประเทศไทยได้วันนี้ก็ถือว่าผมเสียใจแต่ก็ผมหวังว่าครับให้คำถามไปแล้ววันนี้ในที่สภาผู้แทนราษฎรหวังว่าท่านจะมีจุดยืนที่จะมาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยและรวมกับประชาคมโลกให้ทราบต่อไปอาทิตย์หน้าผมหวังว่าครับขอบคุณครับ
อยากเป็นกันมากครับรัฐบาลถึงเวลาทำงานไม่มาทำงานกัน ผมเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับแล้วก็ขอจริงๆวันนี้ทั้งวิปฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้เกียรติสภาบ้างไม่ใช่มาตอนมาเอาตำแหน่งกับมาตอนมาของงบ หน้าที่ของท่านครับผู้แทนอย่างเรามีหน้าที่ตั้งกระทู้ถามให้ท่านตอบมาตอบบ้าง คำถามนี้มาจากประชาชนด้วยไม่ใช่คำถามของผม ฝากท่านด้วยนะครับฝากสื่อมวลชนทุกท่านช่วยตามในใบประกาศจับด้วยนะครับตอนนี้ก็ไม่ใช่ใบประกาศจับครับใบประกาศเรียกครับผมก็ ยังไงก็มาด้วยนะครับพี่ท่าน พี่ท่านก็มาสภาตอบไม่รู้ไม่รู้บ้างนะครับแต่ว่านี่ไม่มาไม่มาเลยครับแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมทำไมเหมือนกันนะครับตอนนี้ฝากท่านนายกตามด้วยนะครับเจอในการประชุมคอรอมอบ้างหรือเปล่าทราบมาว่าในกระทรวงท่านก็ทำให้ข้าราชการทำงานยากพอสมควรนะครับฝากด้วยครับทุกท่าน รัฐมนตรีมีหน้าที่ทำงานเพื่อประชาชนครับ
ดิฉันอยากฝากทุกช่องทางตรงนี้นะคะ ไปถึงรัฐมนตรีทุกท่านค่ะ ขอให้ท่านเห็นความสำคัญของการมาตอบกระทู้การทำงานในสภาค่ะ เพราะนี่คือหนึ่งในหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมายจากพี่น้องประชาชนค่ะ ทุกกระทู้ถามมีความเดือดร้อนอยู่ในนั้นค่ะ และความเดือดร้อนนั้นรอไม่ได้ค่ะ ดิฉันถูกเลื่อนมาหลายครั้งแล้วนะคะ กระทู้ถามของดิฉันเลื่อนมาจากสมัยประชุมที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และดิฉันก็หวังว่าผู้ที่มีความสามารถและ พร้อมใจที่จะดำรงอยู่ในตำแหน่งของรัฐมนตรีอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจะให้ความสำคัญและมาตอบกระทู้ถามพี่น้องประชาชนค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ